สวัสดีครับ ผมชื่อธนา อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาที่ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมานั่งเล่าเรื่องแบบนี้ แต่ผมรู้ว่าเรื่องที่ผมจะเล่านี้อาจช่วยใครหลายคนที่กำลังทุกข์ใจอยู่ได้ ช่วงแรกผมเริ่มรู้สึกคันที่อวัยวะเพศตอนกลางคืน บางครั้งมีของเหลวผิดปกติออกมา กลิ่นไม่พึงประสงค์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน ผมคิดว่าแค่แพ้สบู่หรือกางเกงในที่อับ แต่ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์อาการกลับแย่ลง ผมเริ่มมีตุ่มเล็กๆที่ขาหนีบมีแผลเล็กๆ รู้สึกแสบและมีของเหลวออกมาตลอดเวลาตอนเดินรู้สึกเจ็บและคันจนต้องหยุดเดินกลางทาง ผมอายมากไม่กล้าคุยกับใครแม้แต่แฟนเพราะกลัวเธอจะรังเกียจ ความอับอายที่ต้องปกปิดผมพยายามใช้แป้งและล้างบ่อยๆ แต่ก็ไม่ช่วยอาการแย่ลงทุกวัน ผมเริ่มเสียความมั่นใจไม่กล้าเข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อน ไม่กล้าออกเดทรู้สึกชีวิตกำลังพังลง สุดท้ายผมตัดสินใจไปหาหมอทั้งที่อายมากหมอตรวจและบอกว่าผมมีโอกาสติดเชื้อปรสิตหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หากไม่รีบรักษาอาจเกิดมะเร็งหรืออาการรุนแรงจนต้องผ่าตัดได้ ผมเครียดมากคิดว่าชีวิตผมจบแล้ว ผมไม่อยากบอกครอบครัวไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมเป็นโรคแบบนี้ ผมไม่อยากผ่าตัดและไม่อยากใช้ชีวิตกับอาการแบบนี้ไปตลอดชีวิต ในช่วงที่ผมสิ้นหวังผมค้นหาวิธีรักษาในอินเทอร์เน็ตและพบ Bactofin เห็นรีวิวมากมายบอกว่าช่วยรักษาได้จริงกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลข้างเคียงผลิตโดยศูนย์วิจัยร่วมกับแพทย์เฉพาะทางในไทย ผมไม่ลังเลและสั่งทันที ผมทานวันละสองแคปซูลหลังอาหารเช้าและเย็นดื่มน้ำมากๆวันที่สามอาการคันลดลงวันที่ห้าของเหลวผิดปกติและกลิ่นหายไปวันที่สิบตุ่มแห้งและหลุดออกผมกลับมาใช้ชีวิตตามปกติผลลัพธ์ที่เกินคาดผมรู้สึกแข็งแรงสดชื่นมีกำลังใจกลับมาใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ Bactofin ไม่เพียงกำจัดปรสิตและเชื้อโรคแต่ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันลดการอักเสบและทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นจริงๆราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางคุณสามารถสั่งซื้อได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ รีบก่อนโปรหมดนะครับ ผมอยากบอกทุกคนว่าอย่ารอให้สายเกินไปอย่าอายที่จะรักษาตัวเองอาการเล็กน้อยอาจนำไปสู่โรคร้ายแรงได้ ผมโชคดีที่ได้เจอ Bactofin และมันช่วยชีวิตผมจริงๆ